สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ กับบรรยากาศที่วัดดอนสวรรค์วันนี้นะครับแอดมานาพาทุกคนมาดูบรรยากาศการรำนะครับ ของนางรำบ้านจำปาดงนะครับ ซึ่งหลายวันที่ผ่านมานะครับ ได้มีโอกาสไปถ่ายบรรยากาศการซ้อนรำที่ศาลากลางบ้านนะ บ้านจำปาดง เหนือนะฮะให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกัน วันนี้เป็นวันรำจริงครับ แต่วันนี้จะมารำที่วัดดอนสวรรค์นะครับ วันนี้นางรำทั้งหมด 9 นางรำนะครับ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะฮะการจัดเตรียมสถานที่การรำพร้อมกันเลยนะครับ ทุกคนครับ ไปเลยครับทุกคนครับ กำลังเตรียม ผลไม้รากไม้นะครับ เครื่องไหว้ต่างๆเนาะ ไว้สำหรับการรำนะครับ นี่ฮะ เครื่องไหว้นะครับผลไม้รากไม้เครื่องบายศรีนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ ก็เป็นบรรยากาศการจัดเตรียมสถานที่นะครับ แล้วก็ จัดเตรียมของไหว้เนาะต่างๆนะครับ แล้วก็ นะถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้มีการรำนะครับ ทุกคน ดอกไม้สวยๆนะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นบรรยากาศการจัดเตรียมสถานที่นะฮะ วันนี้นางรำ บ้านจำปาดงนำทีมโดยแม่แดงเนาะมารำขอพรให้กับคุณภาวินีคิชิโมโต้นะฮะซึ่งบรรยากาศก็
บรรยากาศนะครับ
กำลัง จะเตรียมสถานที่นะครับ ถือว่านะการรำครั้งนี้นะครับ
ขอบุญขอบคุณ FC ทางประเทศญี่ปุ่นนะครับนะคุณภาวินีคิชิโมโตะ
ที่มารำที่วัดดอนสวรรค์เนาะ ซึ่งในตรงนี้นะหลายคนถ้าติดตามข่าวก็คง
อยู่ที่ วัดดอนสวรรค์บ้านจำปาดงเอ้า
อ้าวเสี่ยบอย
ทราบอยู่ว่า
เป็น
คุณภา
ไปใช้แล้วเจ้า
ยังไงบ้าง
วินีคิชิโมโต้
มาหรอบอก
มาแล้ว
นะครับได้นะ
ผู้พ่อกันเลยโอ้มาแต่บ้านหมดเลยเนี่ย
เป็น เจ้าภาพในการ
เอากลับมาบ้านแล้ว เออโอ้มาเจอกันหลายเบอร์แต่งตัว
ที่จะสร้างนะครับ
บ่
หอ
รอเนาะ
ไม่เนาะ
ระฆังนะครับหรือมุงหลังคา
เจ้ากันละ เอามาอยู่น้ำกันจักอาทิตย์จังสิเมื่อเจ้าก็ได้
ศาลาวัดเนาะ ที่จะถึงนะครับ
เออ
วันนี้นะครับ ก็ได้มีการขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่วัดแห่งนี้นะครับ เพื่อให้ธุรกิจการงานราบรื่นด้วยดีนะครับ วันนี้แอดมนาก็ได้มีโอกาสมาถ่าย นะทอดบรรยากาศนะให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คุณภาวินีคิชิโมโต้นะครับที่ได้ เป็นเจ้าภาพนะแล้วก็ได้ดำเนินการให้นางรำชาวบ้านจำปาดงนะครับได้มารำณที่นี่ด้วยนะครับขอขอบคุณคุณภาวินีด้วยนะครับมาดูบรรยากาศกันต่อไปครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เรือนจำที่นี่ เอาอ่านดูโอ้ยอ่านนะ
เรือนจำจังหวัดปราจีนบุรี เรือนจำ จังหวัดชัยภูมิ เรือนจำจังหวัดระนอง เรือนจำหลังสวน ขอให้ขายข้าวต้มขนม
พ่อออกเร็วๆให้สู่ได้เงินได้ทองได้เงินได้ทองเพิ่นกับว่าเพิ่นละมาสร้างมาสร้างวัดวาเฮ้อ เป็นให้ลูกศิษย์ลูกจารย์บ้านเมืองเพิ่นรุ่งเรืองวัด วัดวาอารามวัดดอนสวรรค์ให้เจริญขึ้น ขอให้ขนมไทยเพิ่นอ่อนสู่เรือนจำทั้งสี่เรือนให้เร็วๆเด้อปู่ ที่มีหูเมตตาที่ ปาฏิหาริย์ขอให้มีจริงเด้อปู่เด้อ ให้สมคำเล่าลือ การ
น่าจะเอาเรือนจำ
ปฏิหาริย์จริงนะ
เรือนจำ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง
เรือนจำ
มานาสตอรี่เนาะกับบรรยากาศนะครับ การขอพรการลำเนาะที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ ถ้าไม่มีคุณภาวินีคิชิโมโต้แล้วนะสิ่งเหล่านี้ก็คงเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ ยังไงก็ขอให้คุณภาวินีประสบความสำเร็จนะครับ มีโชคมีลาภนะครับในการรำครั้งนี้นะครับ
ก็เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง
ม
ครับพี่น้อง
ี การงานค้าขายต่างๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
รับให้ FC นะครับ ขอพรนะครับให้คุณภาวีนีเนาะ
นะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องมานาครับ
FC ญี่ปุ่นนะครับ
ก็มี
นี่ครับบรรยากาศครับ
แต่งตัวเท่านั้นแล้ว เริ่มต้นใหม่แต่งตัว เริ่มต้นใหม่
พ่อบ่เสร็จแล้วพ่อบ่ แม่ย้ำเขาเดี๋ยวย้ำทำไม เออย้ำเออนั่นแหละเสียง
เพื่อนไหนย้ำเลยที่หนึ่งเราแวะ ย้อนน่ะย้ำมาที
ให้ลูกเพิ่นอยู่หันให้มันซับบ้าง
ซับบ้างบ่
ซับบ้าง
บ่ตั้มเราบ่เอาเสียงลงนะเวลาจบเพลงสอง
แค่นี้นะพี่มาพี่
อย่าไปเยอะ
เออสันแค่เท่ากลางก็ได้ปเตะเนาะนั่นน่ะหันละ เออเท่ากลางเลยเออนั่นน่ะ เดี๋ยวยับอีก แค่น้ำมาอีก เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละพอพอ
กำลังจัด ระเบียบการรำนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวยับจังเลย เออนี่แหละพอพอ
ไว้ดู EP ต่อไปครับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องมานาสตอรี่นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศการรำขอพรถวายนะขอพรให้กับคุณภาวินีนะครับคิชิโมโต้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องมานาสตอรี่สวัสดีครับ